I don't ever slow
おいい形ですよ。
no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
おいい 形ですよ。
ボックス内上げる。
statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness.
クロスが上がる。シュート。
That's for you to take away. I could
この後半の変化には注目したいですね。
Say something not illogical, something that is topical.
キーラン・トリッピア、彼の持ち味はドライブの
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
クロスです。
If you just
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เอาละครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูนักเตะคนสุดท้ายที่อยู่ในแพ็คของ Showtime 8 Crossing นะครับผมที่หลายคนก็รอกันอยู่ขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ เพราะว่าโอ้ต้องทำหลายอย่างเหลือเกินนะครับผมก็ต้องค้าๆกันไปนะครับมาผมก็กว่าจะได้มาครบ 3 ตัวนี่คือเหมาตู้ไปแล้วยันตัวสุดท้ายนะครับใครที่ดูคลิปไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีวิวใช้ 4141 ไปเลยครับเพราะว่าผมจะใช้ทั้งลุคชออเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็ทริปเปีย <laughs> ลงพร้อมกันไปเลยฮะต้องใช้แผนนี้นะครับเพราะว่าผมจะขยับอเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งเป็น cross specialist นะครับผมยืนสูงนิดนึงเป็น RMF นะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะฮะใช้คุ้มค่าครับ <laughs> ยังปวดใจไม่หายรอจนตัวสุดท้ายอ่ะทำไมมันไม่ดำสักทีเลยครับพี่โอ้โห ปวดใจเหลือเกินแพ็คนี้นะครับผมอ่ะทริปเปียร์ทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ 95 โบนัสลงทีม 2 นะครับ เป็น 97 นะครับผมก็เสียดายไม่ถึง 98 นะครับ แต่ 97 นี้ต้องบอกเลยนะครับ เราสามารถอัพค่าทีมได้ด้วยนะ แล้วก็ข้างในค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับแบ็คเนี่ย สวยเลยนะครับผมมา ยืน RB ได้แล้วก็ RMF ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสไตล์ของเขาจะเป็น Offensive Fullback ไม่เหมือนกับ Arno นะ ถ้าไปยืนสูงเนี่ยก็จะเป็น Off Style ไปนะครับผม แนวทางการอัพกด auto นำทางป้าบเข้าไป เราจะได้ Overall Rating อยู่ที่ 95 เดี๋ยวจับลงทีมแบบนี้ก็จะเป็น 97 นะครับผมแต่ดูข้างในนิดนึง Lofted Pass ถ้าเกิดว่ากด auto จะได้แค่ 89 นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแน่นอนฮะให้เปิดโหดไม่แพ้ Alexander Arnold แล้วก็ลุคชอไปเลยนะครับผมลูกโค้ง 84 เกมรับครับ 76 78 81 79 ปรับเพิ่มได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ ดู speed นะฮะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน speed 91 speed ต้น 81 แล้ว Kicking Power เตะแรง 91เขียวเข้มเข้มสวยๆ เลยค่าพลังที่จำเป็น แล้ว stamina ความอึด 94 ไปเลยจ้า balance 79 โอ้โหสีเขียวเข้มเข้ม3อย่างนะตอนนี้ถ้าเกิดกด auto นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรับเพิ่มนะครับผมโดยการลดที่ lower body strength ออกหน่อยนะครับ ลด speed ออกนิดนึงนะ แล้วก็ความอึดนะครับ ลด lower body strength เหลือ 15 นะครับ ก็ยังสวยอยู่ดีนะครับผม แล้วก็ลด aerial strength นะครับผม Physical Contact นะครับผมจัมลดลงเหลือ 2 นะครับ เพื่อเอาไปใส่ที่ passing นะครับ passing เนี่ยตอนนี้ 5 อยู่ใช่ไหมก็ใส่เพื่อจะให้ lofted pass เนี่ยเป็น 90 สีเขียวเข้มๆไปเลย ใส่ไปเป็น 6 นะครับ ก็จะเป็น 90 สีเขียวเข้มแล้วนะครับผม ทีนี้เหลือ point อีก 4 point นะครับผม เอาไปใส่อะไรละจ๊ะ ไล่ดูข้างล่างนิดนึงนะครับ มันจะมีค่าพลังที่ก้ำกึ่งอยู่ก็คือ balance ทรงตัวครับผม balance ตอนนี้ 79 สีส้มอยู่นะครับ ใส่ Dexterity เพิ่มขึ้นไปอีกนะ เพิ่ม balance เป็น 80 สีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเกมรุกนะครับผมเติมขึ้นไปแล้วก็เพิ่ม speed ต้นด้วยนะครับผมแต่เกมรุกก็ได้ 78 นะ ไม่ถึง 80 นะครับ แล้วเราจะเหลือ point 1 point นะครับ แบบนี้ก็จะเป็น 6 4 9 15 2 8 นะครับ เหลือ point 1 point ไปอัพค่าทีมได้อีกด้วยนะครับผมนี่ 97 นะ โอ้ข้างในสวยๆเลยครับผมเพิ่ม passing นะครับใส่ไปฮะสไตล์ไหนก็ว่ากันไป มันไม่ถึง 98 นะครับ ได้ 97 นะครับผมโอเค สวยๆเลยไหมแบบนี้นะฮะ แต่จริงๆเนี่ยผมไม่มีกลางรับสายรับจ๋าก็เลยใช้เป็นสตีเวนเจอราร์ดยืนกลางรับคนเดียวไปนะครับ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน box to box นะครับผมดูข้างในนิดนึงนะครับ เด่นๆ lofted pass เราเพิ่มมาเป็น 90 นะครับ จะได้เปิดแม่นๆหน่อยลูกโค้ง 84 ก็พอได้แหละนะ ยังไม่ได้โค้งเท่าอาโนอยู่แล้วนะครับ speed 90 ไม่แพ้ลุคชอ Kicking Power 90 นะครับ Stamina ก็ 93 นี่เป็นค่าพลังที่มันจำเป็นสำหรับแบ็คเลยนะครับ เรื่องของความเร็วนะครับ เรื่องของความอึดนะครับ แล้วก็ถ้าไว้เปิดก็เตะแรงแบบนี้นะครับ Weighted Pass Pinpoint Crossing Edge Crossing มีแน่นอนครับ แล้วมีสกิล Lofted Pass นะครับผมก็มี long throw ด้วย Slacking Tackle นะครับ สกิลเกมรับInterception ไม่มีนะครับ ก็ไปเปิดเพิ่มแล้วกันเหมือนอาโนเลยนะฮะ มี Captaincy Fighting Spirit นะครับ เปิดเพิ่มก็แนะนำสกิลแรกเลยคือ Interception นะครับ สกิลสกัดบอลมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปอเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือลุคชอนะครับสำหรับสกิลใหม่ Edge Crossing นะครับมันจะทำงานสามารถทำให้นักเตะที่เปิดบอล cross บอลจากด้านข้างนะครับจังหวะวิถีบอลตกนะครับมันจะมีการหมุนแบบแนวตั้งนะครับผมทำให้องศามีความคมมากขึ้น พูดง่ายๆนะครับผมจังหวะบอลตกเนี่ยบอลจะตกทิ้งดิ่งไวนะครับตกเข้าหัวกองหน้า ส่วนใหญ่กองหน้าที่รับบอลปลายทางเนี่ยก็มักไม่ค่อยกระโดดโหม่งนะครับไม่เหมือนกับนักเตะที่ไม่มีสกิลนี้บอลบางครั้งอาจจะเหินเลยไปหรือว่าจะต้องกระโดดแย่งกับกองหลังนะครับแต่สกิลนี้ช่วยทำให้บอลมันมุดลงนะครับผมดู motion จาก teaser อีกทีนึงนะครับเผื่อบางท่านไม่ได้ดูคลิปอเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือลุคชอให้ดูอีกทีนึงนะครับผมเปิดเข้าไปด้วย Edge Crossing นะครับจังหวะวิถีบอลตกมันจะตกต่ำไวมากนะครับส่วนใหญ่กองหน้าก็จะก้มโหม่งนะครับแบบนี้นะครับทำให้มีประโยชน์คือ กองหน้าตัวเล็กๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้โหม่งมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นจังหวะของลุคชอคล้ายกันครับ teaser ไม่มีทริปเปียร์ให้ดูนะครับแต่ว่าสกิลมันเหมือนกันเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าในแพ็ค Showtime นี้เนี่ยคีแรนทริปเปียร์อยู่นอกสายตาของบางคนหรือเปล่านะครับบางคนต้องการแค่อเล็กซานเดอร์อาร์โน
そうですね。トリッピアでしょうね。
หรือบางคนต้องการแค่ลุคชอหรือบางคนต้องการแค่อาร์โนกับลุคชอนะครับไม่ได้ทริปเปียร์ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า
彼といえば、やはり右足の精度ですよね。クロスからの得点の力ももちろん期待できますし、
ดวงเราด้านไซส์เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะครับเพราะว่าเราเปิดไปเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าจะได้ตัวไหนก่อนใช่ปะ
ビルドアップの面でもこのデンマークビルドアップの中心になりますからね。間違いなく。
บางคนก็ได้ทริปเปียร์มาแล้วก็หยุดเปิดก็มีนะครับบางคนเปิดฟรีทริปเปียร์มาก็มีนะครับผม
あ。
ดังนั้นมีหลายท่านที่รออยู่ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับมาย้อนมาวันนี้คลิปนี้ผมขอเป็นพระเอก ยืนแบบนี้ก็จริงนะครับอาโนยืนสูงนิดนึงนะครับทิปเปียยืนต่ำแต่ว่าจังหวะส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้ทิปเปียเป็นคนเปิดแล้วกันนะครับ
アレクサンダー・アーノルドからトリッピア。スペイン、
แน่นอนครับ skill มันเหมือนกันนะครับเป็น skill edge crossing เหมือนกันนะครับจังหวะบอลตกก็เหมือนกันแล้วความรุนแรงนะครับ kicking power ก็แรงเหมือนกันนะครับดูฮะความแม่นยำเราเพิ่ม
トリッピアのボール。どうだ。
lofted pass เป็น 90 นะครับผม pinpoint crossing ก็มีอยู่แล้วนะครับผมความอึดความเร็วก็มีฮะเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับผมวิ่งตามอันซูฟาติมาดึงเสื้อ
つながりません。さあ、一気にカウンター。自分で行く。
<laughs> แน่นอนครับกองหลังตอนนี้ตัวที่ไม่มีบอลวิ่งตามมันก็ได้เปรียบอยู่ใช่ปะ
ゲームの立ち上がり、まずは見ていきましょう。
แล้วถ้ายิ่งเป็นแบ็คที่มีความเร็วไปอีกยิ่ง
カウンターですよ。
トリッピア、右サイド上がる。
ได้เปรียบไปใหญ่เมื่อวิ่งแบบไม่มีบอลนะครับทำให้เร็วไปใหญ่เลยจังหวะวิ่งเติมมาแล้วครับแต่ถ้าเกิดมีบอลปุ๊บนี่ต้องระวังเลยนะ
メッシ。トリッピアのボール。
<laughs> โดนกระแทกอะไรพวกนี้เดี๋ยวโดนวิ่งตามได้ง่ายนะครับผมปั่นต่อครับมาไปต่อครับอย่าให้ออกแล้วก็เปิดโค้งเข้าใส่ลูกนี้
これは合いません。ジェラードからトリッピア。どうだ、シュートだ。
เฉียดเสาไปนิดเดียว
フィニッシュまで
はい、考えられるでしょうね。
วิถีบอลตกมันก็น่ากลัวเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือทิปเปียครับ skill มันมาพร้อมกัน
右サイドへ振って、さあカウンターを仕掛けます。
skill มันเหมือนกันนะครับรอ
これはオフサイドではない。
คลิปนี้ไม่ใช่อาร์โนเป็นพระเอกครับต้องให้ทิปเปียมาเปิดครับรอแล้วเปิดลงเนม
アレクサンダー・アーノルドからトリッピア、トリッピアが上げる。
ถ้าเกิดสังเกตนะ เราไม่ได้กด
ハリー・ケイン、
stunning นะครับผมวิถีของบอลนะครับโอกาสที่จะ
片手、ここはカットします。さあ、つながるか。
บอลเข้าหัวเนี่ยก็มีน้อยลงนะครับถ้ามีเวลากด stunning กด stunning ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นระยะใกล้ๆนะครับไม่ต้องฝืนกดก็ได้นะแบบ
アレクサンダー・アーノルド。
จ่ายเบาๆก็ได้เหมือนกันนะครับมาแล้วครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนหลุดมา
アレクサンダー・アーノルドへ。
อาร์โนบอกว่าของจริงต้องเปิดแบบนี้พี่เปิดเข้าไปแล้วก็เข้า
アレクサンダー・アーノルド。
บางทีวิ่งขึ้นมาช้าไงก็เลยต้องให้อาร์โนเปิดเองอ่ะหมุนหมุนรอหมุนรอหมุนรอต้องให้ตัวนี้เปิดครับเรารีวิวตัวนี้อยู่นะครับเคนพร้อมเปล่าแฮร์รี่พร้อมแล้วครับไม่ใช่แฮร์รี่แม็กควายเป็นแฮร์รี่เคนเนี่ยกองหน้าจะก้มมงก้มมงนะครับผมไม่ค่อยกระโดดมงนะถ้าเป็น skill นี้นะครับฝากแล้วไปครับ
いや、キーラン・トリッピア。
speed เราหนีอยู่แล้ว speed เราหนีอยู่แล้ว
メッシからトリッピア、自分で行く。
speed เราหนีแล้วระวังทันครับแล้วก็เปิด ต้องคำนวณดีๆนะฮะบางจังหวะก้าวสุดท้ายเนี่ยกองหลังจะวิ่งตามทันนะครับเพราะรีบเปิดได้ให้รีบเปิดนะครับ
クリア、このピンチ。今夜のゲームが同条件の中行われます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー深澤克さんです。
อาโนอย่าเปิดต้องให้ตัวนี้โอ้ยวางเท้าไม่ดีเปิดเข้าไปแล้วกันแต่บอลก็ยังโค้งได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ
深澤さん、どうぞよろしくお願いします。ハマる。すかさず入れてきます。
โหดจริงๆ skill นี้ไม่ว่าไปอยู่กับใครนะครับบางคนบอกว่าอยากจะให้ skill นี้ไปอยู่กับเบคแฮมไหมก็
トリッピア、
<laughs> เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งวิถีบอลได้ลุ้นบ่อยมากนะครับผมคือกองหน้าไม่ต้องกระโดดแย่งอ่ะส่วนใหญ่จะฮุกแล้วก็มุดต่ำมุดต่ำลงหัวตลอดนะครับอันนี้จังหวะคุกคิกคุกคิกเสียประตูไป
中央へ。シュート。決まった。に渡る。
ส่วนเกมรับของทิปเปียนั้นเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับพอใช้ได้ไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับนะเป็นแบ็คที่เน้นเกมรุกมากกว่าเปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งดูดิวิถีบอลได้ลุ้นหมดเลยนะครับผมหมุนวนวนโอ้ระยะใกล้ระยะใกล้เอาตัวรอดนิดนึงแล้วก็ตักเข้าไป
右サイドへ振ってアレクサンダー・アーノルド。いいですよ。トリッピア、シュートだ。アレクサンダー・アーノルドへ。トリッピアが上げる。
เลยมาแลดซี่ไม่ได้โอ้ย
わずかにシュート。
ここが大事でしょうね。
แต่สิ่งที่น่าสังเกตนะครับผมคือไม่ใช่ว่าทิปเปียเปิดไม่ดีนะฮะแต่ว่ากองหน้าไม่ค่อยยิงเข้าไม่ค่อยหม่งเข้านะครับผมใช้เป็นแฮร์รี่เคน
はい。
ดูนะช็อตนี้เปิดเข้ามาอีวานโทนี่ฟาดเข้าไป เปิดเข้ากองหน้าบ่อยนะครับแต่
はい。ハーフタイムで交代回数を使うことで、
จังหวะจบสุดท้ายเนี่ยกองหน้ายิงไม่ดีเองนะ
後半のカードの切り方も
ไม่ใช่ยิงไม่ดีประตูเซฟดีนะฮะเปิดเข้ามาดู
ね。カードの変化ね。
เต็มหัวแรงไปหน่อยระยะมันใกล้บางทีก็เปิด stunning ไม่ดีนะครับผม
タイミングを図る
วนรอวนรอเปิดอีกทีนึงโขกอีกทีนึงก็ทิ้งขว้างไปไหนก็ไม่รู้ฮะรอดูจังหวะครับอาโนเนี่ยไปบ่อยเหลือเกินนะฮะเพราะว่าเป็น
ネイマールからさあ、ここで点が取りたい。このカウンター。
cross specialist อยู่แล้วนะครับผมแต่ผมจะปั้นให้ทิปเปียเปิดลูกนี้ย้อนหลังไปอีกแล้วก็
さあ、トリッピア。トリッピアが上げる。
สังเกตดิถ้าเกิดไม่ติด stunning เนี่ยบอลไม่ค่อยติด
キーラン・トリッピア。
skill นะครับไม่ว่าจะเป็น pinpoint crossing หรือ edge crossing นะครับวิถีบอลมันจะธรรมดามากนะครับผมไม่มีตกเข้าหัวนะฮะมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
アレキサンダー・ アーノルドからメッシ。
speed ไปข้างในพร้อมหรือเปล่าครับอีวันโทนี่เปิดเข้าไปแล้วโขกลูกนี้
抜けてくる。どうだ。
ได้โขกบ่อยครับทุกคนบอกเลยได้โขกบ่อยแต่อย่างที่บอกอะกองหน้ามักจะยิงไม่ค่อยเข้านี่จังหวะวิ่งแซงครับ
先制ゴールが決まりました。1対0。
これで試合が動いたので、
เกมรับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าค่าพลังเกมรับอะไร
フランスベースを狙う。
おいい形ですよ。
ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่
アマンが上げる。
ได้ดีมากนะนี่เป็นสาเหตุที่ค่าพลังอยู่ที่97นะครับถ้าเกิดค่าพลังเกมรับดีกว่าอีกนิดนึงนะ
このボールには合いません。スルーパス。
あ、いいボールだ。
ครับผมว่าน่าจะไปถึง98ได้นะครับผมเปิดอีกทีนึง
トリッピア。さあ上がる。
อันนี้ลึกไปมีลึกบ้างนะมันไม่ใช่ว่าเข้าหัวทุกลูกไปนะครับผม
これはファールではありませんでした。
รอครับรออาโนอย่าเปิด
メッシから右へ。さあアレキサンダー・アーノルド。
อาโนบอกผมไม่เปิดผมจะให้น้องชายผมเปิดเข้าไปไม่รู้ใครพี่ใครน้อง <laughs>
トリッピアからのボール。逆のカウンター。
พลาดในอีกทีหนึ่งครับผมไป
ネイから右サイド。
รอรอรออาโนอย่าเปิดเองครับ
アレキサンダー・アーノルドにボール。
คลิปนี้ไม่ใช่ของนายครับ <laughs> นายต้องย้อนมาให้ตัวนี้เปิดไฮริเคนฟาด
さあ中央へ。
ดูดิ
前からのシュート
อาจจะเป็นที่ดวงด้วยนะครับผมไปยิงตรงตัวบ้างล้ำ
奪ってからの展開でしたね。
いや、カウンター決まりましたね。
หน้าบ้างอะไรบ้างนะครับผมแต่อาโนบอกว่าขอผมลองเปิดให้ดู
高い力の
奪われます。
ทำไมผมเปิดแล้ว
ボールの速いスタート。
กองหน้ายิงเข้าเลยครับอาโนไม่ได้กล่าว
メッシから右へ。
<laughs> อ้าวนายลองอีกทีหนึ่งดิ
トリッピア。
お、いい形ですよ。
เน่งๆเลยเปิดโค้งเข้าไปโขกเนี่ยมันมักมีจังหวะสุดท้ายที่ทำให้ตัวจบสกอร์
ここ上げる。読んでいました。トリッピアのボール。
รับลูกบอลแล้วไม่เข้านะขออีกทีหนึ่งดีดิเฉียวไปเฉียวมานะบอลเปิด
いい展開ですね。
映像から
จากทิปเปียแต่จริงๆอ่ะเขาเปิดแม่นนะคุณสังเกตดูนะฮะได้มงบ่อยนะครับนี่ไง
クロス上げる。
เขาเปิดแม่นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมัน
裏へのスルーパス。
ไม่ลงตัวเท่านั้นเอง
ボールだ。
さあアレキサンダー・アーノルド。
นะครับผมอาโนบอกนี่ต้องดูพี่นี่
クロス上げる。
<laughs> แต่ทำไมอาโนเปิดแล้ว
いいところには
กองหน้ายิงเข้าตลอดเลย
うまく形が作ってこないですからね。
<laughs> อยู่ที่ดวงอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับผมมา
しっかり1 点を取りに行く瞬間、
ความพยายามอยู่ที่ไหนครับขออีกทีหนึ่งนี้เราก็เปิดให้แม่นสุดๆแล้วนะนายยิง
そこを狙うカウンターのチャンス、ここは逃さないようにしたいところですね。
トリッピアからシュート。
ให้เข้าแล้วกัน อีกทีหนึ่ง
セカンド
そうですね。
แต่ถ้าเทียบกับอาโนนะครับยังไงอาโนก็เปิดแม่นกว่านะครับผมมีภาษีดีกว่านะตัน 100เนาะตัน 100กับตัน97คุณคิดดูตัวไหนมันเดียวกันล่ะเปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งเข้าหัวแล้วจ้า
ポイントでの存在は早めに前半の中断の変化ね。この後半の変化には注目したいですね。
โอ้โหเนี่ยครับ edge crossing นะครับอยู่ตัวไหนก็โหดเหมือนกันแล้วยิ่งมีตัวที่ kicking power สูงๆนะครับผมค่าพลังการเปิดนะฮะลบ test pass สูงๆนะครับผมทำให้ความแม่นยำมีสูงเนี่ยดูโหดไปมากๆเลยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ เอาชิลูมาหม่งอย่างนี้ก็กินเหลือๆเลยครับทุกคน แต่ถ้าเทียบกับอาโนนะครับอาโนก็ดีกว่าอยู่ดี แต่ลองไปใช้แผนของผมเลยฮะ 4-1-4-1 นะใช้ 2 ตัวไปเลยจะไม่ต้องเถียงกันนะครับผมไหนๆก็เปิดมาได้ 2 ตัวแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้ตัวเดียว อย่างเช่นเปิดทริปเปียร์ได้ตัวเดียวนะฮะตัวนี้ก็กินเหลือเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าอยากไปให้สุดก็เป็นอาโนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมโชคดีกับการเปิดโหม่ง gaming นะครับผมสวัสดีครับ
All will be okay. I move on each and every day.
さ あ、そろそろ放送時間も少なくなって。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
いやー、展開早くなってきましたね。
I thought I would never be fine.
抜けてくる。トリッピア。
I strive just to say I'm alright.
奪るかけていきます。
And for the first time in a long time, I'm alright.
さあ、ア レ クサンダー・アーノルド。さあ、トリッピア、ク ロスを上げる。
I've seen a lot of change,
頭できた。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each